วันนี้ตามติดชีวิตแม่เจนวันนี้เราไปกันไหนนะคะ คุณพ่อไปส่งแม่ทำฟันนะคะวันนี้จะเปลี่ยนสีฟัน เป็นสีอะไร คลินิกแม่ เส้นใหญ่ด้วยหอม โจรมาหนึ่งตัวนะคะ น้องจีโน่ลงไปข้างล่างไปหาน้องกระต่ายค่ะไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ มา ให้พอค่ะให้พอเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
วันนี้ตามติดชีวิตแม่เจนวันนี้เราไปกันไหนนะคะ คุณพ่อไปส่งแม่ทำฟันนะคะวันนี้จะเปลี่ยนสีฟัน เป็นสีอะไรดีคะ นี่ค่ะเซ็นทรัลนะคะ ทางเข้าเซ็นทรัลค่ะ คุณแม่จะไปทำฟันคลินิกอยู่ตรงหน้าโรงเรียน สามัคคีค่ะ อืม อะไรอะไรคะ เย็นนะคะอย่าเพิ่งมาเข้ามาโอ้รถเมย์ยังมีอยู่เลย รถเมย์สีแดงเนี่ยตั้งนานแล้วนะเนี่ย ซอยคริกโร วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศในเมืองเชียงรายนะคะ ตอนกลางวันค่ะ ตรงนี้คือตลาด อ๋อนี่แยกแยกโรงพยาบาล เชียงรายประชานุเคราะห์ เรามาทางลัดนะคะ วัดเจ็ดยอดค่ะ กลางคืนถนนเส้นนี้จะคึกคักมากค่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราไปทางโน้นมันจะทะลุโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ แต่ถ้ามาเส้นนี้ก็จะเจอ ผับและก็บาร์เยอะแยะเลยค่ะตอนกลางคืนนะคะ มีร้านนวดด้วยค่ะนี่ค่ะ ฝั่งเลยค่ะ มาเที่ยวตัวเมืองเชียงราย กับแม่เจนค่ะวันนี้ ที่นี่จำหน่ายกัญชาเหรอ นี่อ๋อเราโรงแรม อ๋อ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะ อะไรเนี่ยคุณ อันนี้คือข้าวซอยพอใจ ร้านเก่าแก่เลย โอ้ นักท่องเที่ยวโอ้กลางคืนน่าจะคึกคักน่าดูเลยค่ะ นี่มีบริการให้เช่ารถด้วย นี่ เส้นนี้ทะลุมาถึง หอนาฬิกานะคะ ที่อาจารย์เฉลิมชัยออกแบบใช่ไหมคะ กลางคืนจะมีไฟหลายสีนะคะ ตรงนั้นมีเหมือน เป็นร้านนวดค่ะ เช่ามอเตอร์ไซค์ นี่ ถึงเชียงรายตอนนี้คือกำลังหนาวเลยค่ะ ดูบรรยากาศตรงนี้ จะใกล้ถึงคลินิกที่แม่ไปทำฟันแล้วค่ะ รถจะติดหน่อยตรงนี้ ไปโรงเรียนสามัคคีได้ มีตลาด ถึงแล้วนะคะ โรงแรมแสงแดงตอนนี้ถึงโรงเรียน สามัคคีวิทยาคมแล้ว แล้วคลินิกแม่ก็อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ เตรียมตัวก่อนค่ะ โอ้จะมีที่จอดไหมเนี่ย วันนี้ทำไมรถเยอะจังเลย ค่อยไปนะคะ
เมื่อกี้มาจอดนี่ได้
ได้
มันติดรถเข้ามา อืม เนี่ยรถนี่
โอเค ตอนนี้มาจอดหน้าโรงเรียน แม่จะไปคลินิก โอ ดี ซี คลินิกตรงนั้นนะคะ คลินิกแม่ชื่อ โอ ดี ซี อยู่หน้า โรงเรียนนะคะ อ่าคุณพ่อ หน้าโรงเรียนสามัคคีเลย ตอนนี้ทำฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพามาดูถนนไนท์บาซ่าค่ะ โอ้ทำสวยมากเลย เขาทำใหม่นะคะ แต่ต้องเป็นตอนกลางคืนค่ะคึกคัก ตัวนี้สายเลี้ยวซ้ายไปไปขนส่งนะคะ จอดรถประจำ ประจำอำเภอ ตรงนี้เป็นร้านนวดสวยมากเลยเนาะ
อือฮึ นารยานวดเพื่อสุขภาพ
นารยานวดเพื่อสุขภาพ ข้างในเหมือนสำนักสตูดิโอเลย ร้อน ตรงนี้ก็ร้านนวดนะคะกัสลอง อ่าเอาไป เอาไปเส้นนี้จะไปขนส่งค่ะ โรงเรียนแม่อีก นี่เราถึงก๋วยเตี๋ยวพี่พรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวพี่พรอยู่หน้าโรงเรียนห้วยสักค่ะ มีหมูมีเนื้อ นั่นแหละ
สวัสดีครับวันนี้มากลับมาจากเชียงราย แล้วก็จะกลับบ้านที่เทิงที่ร้านนะครับพอดีแวะร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวพี่พรค่ะ
อ่าพี่อะไรพี่ปอนใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เห็นเห็นชื่อว่าเห็นว่าอร่อยนะอยากมาชิมฝีมือหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
โอเค อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้น้ำซุปหอมมากเลยค่ะ นี่ขนาดมาคนสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เป็นยังไงคะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ อันนี้เป็นหมูนะคะ
นี่เป็นหมูครับเป็นหมู
อืมคือเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอร่อยมาก
โอ้
เออลองชิมดูค่ะ เออให้คุณวิโรจน์ชิมน้ำซุปดูนะคะ
ว้าว เส้นนุ่มมากเลยครับ
เส้นใหญ่ด้วยหอม ก็เกือบไม่ได้กินแล้วนะคะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ น้ำตาไหล เดี๋ยวขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน หมดเลยนะคะ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะอืม ร้อนอยู่ อร่อยมากเลยค่ะ ฝากก๋วยเตี๋ยวพี่พรนะคะ หน้าโรงเรียนห้วยสัก นี่เจ้าของ ทางจะกลับอำเภอเทิงแล้วนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว ของพี่พรหน้าโรงเรียนห้วยสักค่ะ เมื่อก่อนเป็นของยายทองค่ะ อร่อยไหมคะ
โอเคอร่อยครับอร่อยมาก
อร่อยน้ำซุปอร่อยนะ พอดีนะคะสามโมง เดี๋ยวประมาณ สี่สี่โมงสี่โมงนิดๆเราจะไปรับเด็กๆที่โรงเรียนค่ะ ทางจะกลับอำเภอเทิงแล้วนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว ของพี่พรหน้าโรงเรียนห้วยสักค่ะ เมื่อก่อนเป็นของยายทองค่ะ อร่อยไหมคะ
โอเคอร่อยครับอร่อยมาก
น้ำซุปอร่อยนะ พอดีนะคะสามโมง เดี๋ยวประมาณ สี่สี่โมงสี่โมงนิดๆเราจะไปรับเด็กๆที่โรงเรียนค่ะ โจรมาหนึ่งตัวนะคะ น้องจีโน่ลงไปข้างล่างไปหาน้องกระต่ายค่ะ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้
เดี๋ยวน้องจะลง
มา ให้พอค่ะ ให้พอเลย น้องตกลงไป ท้องแฟบมากสงสัยไม่ได้กินอะไร คิดว่าเป็นเป็นแมวตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ อุ้ยน่ารักน่ารัก น้องหมีแพนด้าไปไหนละ เห็นไหม มีแพนด้ามีแพนด้าเปลี่ยนสีนะคะ ข้างหลังเป็นสีป่านะพ่อ
มันใหญ่เราผมเตาไปอยู่เมื่อก่อนก็เสร็จแล้ว กดไม่ออก
นั่นแน่นั่นแน่น่ารักนะ ปุยฝ้ายนั่นแหละน้องไว้นั่นแหละ เธอออกไปวันนั้นน่ะ เฮ้ยมาแล้วนี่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 เห็นน้องหมีแพนด้าไหมคะ ตรงนี้นะคะ
เจเป็นสีช็อกโกแลต
น้องตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะอุ้ยโตมากเลยโต
ลิงมานะ นี่เราเล่น
แค่ไหน
สิบ
เอ๊ะ
สิบปีมันว่าถึงจะเปิดได้
เอ๊ะ อืมอยู่ด้วยกันค่ะวีวีกับมีแพนด้าค่ะ น่าจะหิวข้าวแล้วแหละพ่อพ่อเพิ่งซื้ออาหารมาให้เดี๋ยวให้คุณพ่อมาให้อาหารนะคะ บ๊ายบายวีวี ตอนนี้ชื่อวีวีค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะสีฟันของแม่ เป็นสีออกฟ้าน้ำเงินนิดนึงนี่ ดูใบเกา เป็นงานวาดที่ร้านนี้แหละค่ะ เรามาแอบส่องอาจารย์ เตรียมตัวที่จะสอนออนไลน์กันนะคะวันนี้มีสอนออนไลน์ใช่ไหมคะ
นี่ครับ
ตอนตอนกี่โมงคะ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งอาจารย์มีสอนตอนทุ่มครึ่งนะคะ อาจารย์กำลังเตรียมสอน สเก็ตแอบอยู่ งั้นเราไม่กวนแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพวาด บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แต่วันนี้มาแอบ แอบส่อง อาจารย์สอนออนไลน์นะคะ ตอนนี้มีสอนกี่วันแล้วคะ สอนสามวันมีสามท่านนะคะ งานงานวาด งานปั้น คิวยังว่างอยู่นะคะ ใครสนใจก็ทักแชทหาอาจารย์ได้ทางไลน์ค่ะ
ว่างสี่วัน
ว่างสี่วัน อาจจะเอาเต็มแต่เต็มหมดเลยใช่ไหมคะ เจ็ดหนึ่งอาทิตย์ มีตัวน้อยมาให้กำลังใจค่ะ น้องเจนนี่คะ บาย ดูกำลังวาดแบบ เดี๋ยวให้อาจารย์สอนเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ